bitcoin ทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ยังไง เราจะต่อสู้กับระบบ fiat ด้วยอะไร รู้จัก bitcoin และอยากมีลูก bitcoin มี use case จริงไหม ไม่ใช่แค่ตอบคำถาม แต่เราจะโชว์ให้ดู สัมผัสโลก Bitcoin Standard กับตลาดนัดสายฟ้า ดูเด็ดเผ็ดมันไปกับ Shit Talk on Stage พูดคุยและ Make Friend กับเพื่อน Bitcoiner ผู้ร่วมอุดมการณ์ TBC 2024 Bitcoin Fix This 14-15 กันยายนนี้ที่ True Digital Park ซื้อบัตรได้แล้วที่ eventpop.me และ rightshift.to แล้วเจอกันครับ
ทอฟฟี่เค้กชลบุรี ขนมที่โคตรจัดเต็มแบบไม่รู้จักคำว่ากักวัตถุดิบ ธุรกิจครอบครัวที่ส่งต่อคุณค่าแบบออสเตรียนคำโตๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบเบิ่มๆกลิ่นหอมกรุ่นจากเตาที่ฟุ้งไปทั่วทั้งในและนอกร้าน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ก็เราอยู่ในรายการ Onlynips นะครับผมพาทุกคนมาท่องโลกของ Nostr กับ Onlynips สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Nostr Extension และ Nostr Address นะครับผมจะเป็นอย่างไรก็มารับชมกันเลย สวัสดีพี่ๆทั้งสองท่านนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมต้องทำเสียงนุ่มลึกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมยังไม่ได้เป็นร้อนในฮะ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการล็อกอินใช่ไหมครับผม โดยไม่ได้ใส่ตัวที่เราเรียกว่าเป็น username เนาะหรือในภาษา Nostr เนี่ยเราเรียกว่า nsec นะครับผมมันทำได้ยังไงครับผมพี่อาร์ม
หมายถึงอ๋อครั้งที่แล้วเราสอนสมัครแล้วก็ล็อกอินด้วย nsec ไปใช่ไหม
อาใช่ครับผม
อ่ะแต่ครั้งที่แล้วที่อิดหมายถึงน่าจะเป็นตัว Nostr Extension ไหมที่เราล็อกอินโดยที่เราไม่ต้องใส่ nsec เลย
ใช่
โอเค อันนั้นก็ที่บอกไปมันคือ Nostr Extension ครับ มันเป็นโซลูชันในการล็อกอินรูปแบบหนึ่งของ Nostr เนาะมันทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นในการใช้งาน Client ที่เป็นเว็บไซต์
อืมปลอดภัยมากขึ้นนี่พี่อาร์มพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามันปลอดภัยมากขึ้นในลักษณะไหน
ปกติอ่ะคือในการที่เราล็อกอินด้วย nsec อ่ะทางเบราว์เซอร์หรือว่าทาง
อืม
Client ที่เป็นเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันจะเก็บไว้ในมันมีเก็บไว้ในคุกกี้ของเบราว์เซอร์อะไรต่างๆเนาะมันก็อาจจะมีโอกาสที่จะหลุดหรือว่าเสี่ยงโดนโจมตีตรงนั้นได้ แต่การที่ล็อกอินด้วย Nostr Extension อ่ะมันก็จะเหมือนมี third party กลาง โดยที่เราใช้งาน Client ที่เป็นเว็บไซต์อ่ะมันก็จะขอแค่ sign event นั้นไปเท่านั้นเองครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดเผยตัว nsec
อืมก็คือไอ้ตัว extension เนี่ยเหมือนเป็นตัวที่เก็บusername ของเราไว้
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับไม่ต้องไปเก็บอยู่ในเว็บไซต์เพราะฉะนั้นมันก็จะมาเก็บอยู่กับตัวนี้แทน
ใช่ ใช่
นะครับพี่หลามมีอะไรจะเสริมไหมครับผมในส่วนตรงนี้
ไม่มีครับ
คิดว่ามีแหละงั้นไปดีกว่าครับพี่อาร์มนะฮะไปทดลองให้ทุกท่านได้ดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับการใช้ Nostr Extension
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์จอเนาะโอเค
ครับ
เรามาถึงหน้าจอเปล่าๆเนาะการที่จะสาธิตใช้งาน Nostr Extension อะว่าเราจะติดตั้งมันยังไง แล้วก็ลงมันยังไงแบบคร่าวๆนะ แต่จริงๆมันมีวิดีโอไว้ในตัวของ Right Shift แล้วไปดูวิดีโอนั้นได้ แต่วันนี้จะมาสาธิตให้ดูง่ายๆสั้นๆ
โอ้
ส่วนขยายไปที่ Chrome Store อันนี้เดี๋ยวจะทำเร็วๆ
อา
แล้วก็ Search Nostr Connect นี่ Nostr Connect ปึ๊บเลื่อนลงมาสีส้มๆ ในวิดีโอสอนก็จะเป็น Nostr Connect เหมือนกัน ก็กด Nostr Connect กดเพิ่ม
ครับ อา
เพิ่มส่วนขยาย
ในนี้เป็นสีม่วง ครับ
เสร็จ ไม่ซิงปักพินเสร็จเข้ามา
อืมก็จะมีอยู่หน้าแท็บแล้ว
ใช่ ปักพินปุ๊บจะอยู่ข้างบนนี้ กดที่ setting
ครับที่เป็นรูปฟันเฟือง
ไม่แปล อันนี้เราสามารถ generate key ได้หรือเรามี private key อยู่แล้ว แล้วก็เอามาใส่ สมมติว่าพี่มี private key อยู่แล้วเนาะปึ๊บ ปึ๊บ กด save
อืมครับ
แล้วก็มากดนี้เช็คอีกทีหนึ่งขึ้นเป็น npub ละ เรามาลองล็อกอินกัน
อันนี้พี่อ่ำกำลังทำอะไรนะครับ
มาลองสาธิตล็อกอินให้ดูไง
อ๋อ
อันนี้
กำลัง
ดูเลือกเข้า client ก่อนปุ๊บตึ๊บ อันนี้เราสอนไปหมดแล้วปุ๊บกดล็อกอิน อันนี้สาธิต Nostr แล้วกัน
มาใน EP แรก
โอเค งั้นเรามาเริ่มเนาะ ก็จะเห็นคำว่าหลายๆ client อ่ะ จะเห็นคำว่า sign in with extension เนาะ ตรงนี้หลายๆ
อืม
client จะเป็นคล้ายๆกันเกือบทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็กด sign in extension ตัวนี้ กด authorize ไปปุ๊บ กดติ๊กถูก เสร็จได้แล้ว ขึ้นแล้ว แค่นี้
อ๋อ
ง่ายไหม
เรียบร้อย
คือตอนที่เราล็อกอินด้วย nsec อะถ้าจำได้ใน EP ก่อนนะเราต้องใส่ password ด้วยเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เข้าถึง secret key เรา แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องใส่ เพราะ key เราถูกเก็บไว้ในตัว extension แล้ว แล้วก็เป็นวิธีที่เราใช้งานได้เกือบทุก
อืม
client ที่เป็นเว็บไซต์เลย มันจะทำให้เราใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น
อืมไหนพี่อาร์มลองเปลี่ยนเว็บดีไหมผมอยากรู้ว่ามันได้ไหม
ได้
อันนี้เราใช้ Nostr นะลองเปลี่ยนเว็บดู
เอาเว็บอะไรดี เพื่อนเราเนาะ เอาเพื่อนเรา
อาขายของให้เพื่อน ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญนะครับ โอเค ปึ๊บ มาที่หน้า Where Nostr กด Sign in
อ่ะ เรียบร้อยบัญชีเดียวกัน
อา
บัญชีเดียวกัน
นี่บัญชีเดียวกัน
ตึ๊บนี่
Don เหมือนกัน
นะ
ชื่อ Don เหมือนกัน
ใช่เนี่ยแค่นี้แหละ Nostr Extension ใช้งานง่ายไหม
มันดูง่ายมากเลยอ้าวแล้ว อย่างงี้ผมสงสัยครับ แล้วอย่างสมมุติผมจะเล่น Nostr อย่างเงี้ย ใช่ไหม
ครับ
ผมสามารถโอเคผมสามารถ sign in อะไรอย่างเงี้ยได้แล้วถ้าผมจะกดส่ง Satoshi ล่ะครับผมจะ Zap ล่ะ
จะ Zap ใช่ไหม
Zap node ไหนดี
ปึ๊บ
อา
ก็50ก็ได้ เนี่ยมันก็จะขึ้นถามแล้วถ้าเราไม่ให้ ปึ๊บ เสร็จ ขึ้น QR Code สแกน ก็ได้แล้ว
อืมแล้วเราก็เอากระเป๋า Lightning เราสแกนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืมหรือไม่ก็ถ้า กระเป๋าอยู่ในคอมก็ก๊อปตัว address ข้างล่างไปใส่โอเค
ถ้าเป็นในมือถืออะ Nostr มันก็สามารถ Open Wallet ได้แล้วก็จะเด้งไปที่แอปในมือถือเราได้เลย
อืม
นะเข้าแล้ว
พวกแอป Lightning ต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเออไหนๆพูดถึงมือถือแล้วผมสงสัยว่าแล้วไอ้ Nostr Extension เนี่ยมันมีในมือถือไหมครับหรือว่ามีเฉพาะบนคอม
มีในมือถือไหมเอาเป็นฝั่ง Android ก่อนนะเท่าใช่
มี
ครับ
มีครับในถ้าฝั่ง Android เท่าที่ลองเล่นอ่ะ มีตัว Kiwi Browser ที่สามารถติดตั้ง extension ได้หรือไม่ก็จะเป็น
อืม
แอปเลยชื่อ Spring มันจะเป็น Nostr Browser โดยเฉพาะเป็นใช้งานตัว
อืม
Nostr Extension ได้แล้วก็จะมีอีกอันนึงอะไรนะน้องหลาม Firefox ไหม ของ Android อ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่
Firefox
ใช่ Firefox อันนั้นจะติดตั้ง extension ได้รู้สึกจะเป็นของ Abby
อืม
แต่ต้องมีบัญชี Abby นะอันนั้นก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะใช้งานในมือถือ แล้ว หลามแล้วฝั่ง
อืม
iOS ใช้อะไรอ่ะ
อืมนั่นสิ
ใช่ Nostr ไง
อืมอ่ะตัว Nostr
อืมโอเค ซึ่งทั้งหมดเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคอ๋ออีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
นอกจาก ฝั่ง PC เนี่ยมันก็มี2ค่ายใช่ไหม นะฮะ
ครับ
มีทั้งฝั่ง Windows กับฝั่ง Apple แล้ว PC ฝั่ง Apple นี่เขาใช้อะไรกันครับ
แล้วเขาโหลดโคมได้ไหมครับถ้าเขาโหลดโคมได้เขาก็ใช้เหมือนเราได้
ไม่เหมือนกันไหม โอเค
อืมครับ
เออถ้าเขาโหลด Chrome ได้เขาก็ใช้เหมือนเราได้
ใช่
เมื่อกี้พี่อาร์มขึ้นมามันมีเรื่อง Nostr address อะครับ Nostr address มันคืออะไรอะ
Nostr address เนี่ยอยากให้หลามอธิบายมากเลย Nostr address เนี่ยคืออะไร
อืม
ก็ <chuckles> จะผมพูดไงก็
ครับ
Nostr address อะครับก็ address อะที่อยู่ก็เหมือนพวก Lightning address เหมือนอีเมลเหมือนพวกนั้นอะมันก็แค่ที่แบบถ้าเกิดมานี่ก็ค่อย point ไป npub นี้นะ แปลว่า npub นี้เป็นเจ้าของไอ้
อืม
address นี้นะ
ก็แปลว่ามันจะอยู่ในรูปแบบที่เราอ่านได้ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าแบบเป็น npub 1 2 3อะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหมมันจะเป็นแบบเป็นคำๆเหมือนแบบ Gmail อีเมลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนั่นคือ address Nostr address
อืม
ครับขอบคุณครับ
มีประโยชน์กับการยืนยันตัวตนมากกว่า
ครับแล้วตรงนี้มันสำคัญยังไงอะครับ
เช่นสมมุติอิสระเป็นดาราผู้มากความสามารถ อิสระสร้าง Account Nostr ขึ้นมา1อัน
ครับ
จะเอาอะไรมา prove ว่านั่นคืออิสระ
อามันต้องมี Nostr Verify อะใช่ไหมจ่ายตังค์แล้วไม่รู้สิ50เหรียญมั้งอืม
ใช่ครับ ก็คงต้องเป็นแบบนั้น ต้องจ่ายทุกเดือนครับ เป็น subscribe เป็น subscription
อ้าวแล้วบน Nostr เราทำไงครับผมพี่หลาม
เราก็หาโดเมนสักตัวหนึ่ง แล้วก็สร้างไฟล์ nostr.json เอาชื่อที่เราอยากตั้ง แล้วก็เอา npub เราตามถ่ายไปวางไว้ในนั้น
อา อาสมมุติ
แล้วหลังจากนั้นพอเราเอาไอ้ตัว
ครับ
address อะมาใส่ใน Nostr อะตัวครับ
ครับ
ตัว client มันก็จะส่งไปถามที่ตัวโดเมน ถ้ามันมี ถ้ามันถูก มันก็จะส่งกลับมาว่ามันถูก แล้วเราถึงจะสามารถกด save เวลาเราอัปเดตโปรไฟล์ได้ แต่บาง client มันก็ไม่เช็คหรอก
อืม อืมอันนี้ก็เหมือนเป็นการ verify ซึ่งเราสามารถทำได้เอง ใช่ไหมครับต้องมีแต่ว่าต้องมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์หน่อยสมมุติว่า
ครับ
เรามีเว็บไม่สมมุติอะเรื่องจริงเลยอะเรามีเว็บ rightshift.to ถูกต้องไหมครับเรามีเว็บ rightshift.to ปุ๊บแล้วเราก็ตั้งชื่อไปอย่างสมมุตินะ notoshi@rightshift.to อันนี้คือชื่อที่ผมจะตั้งใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเอาตรงเนี้ยให้พี่หลามในการไป ผูกเข้ากับเว็บ
ไม่เชิงผูกอะ แต่ก็ใช่แหละ ก็ได้ พูดอย่างนั้นก็ได้แหละมั้ง ได้แหละ ใช่ อืม
เสร็จแล้ว Nostr Client มันก็จะไปอ่านตรงนี้เพื่อเป็นการเหมือนติ๊กถูกให้กับ
ใช่ๆๆ
account เราอ๋อโอเคนะครับผมพี่อาร์มมีอะไรจะเสริมไหมครับส่วนนี้
นั่น
มีอะไรจะเสริมไหม ไม่มีดีกว่า ต้องถามก่อนว่าเอ้ยทุกคนฟังดูมันยากใช่ไหมแบบนี้มันยาก เฮ้ย มันมีบริการง่ายๆไหมอะไรเงี้ย
อืม
อยากจะบอกว่ามีนะ
นั่นสิ
อันนี้ต้องชื่นชมคนใน community เรา คุณวินแวดเนาะ เราจะเรียกกันประจำก็ติดปากก็เป็นวินแวดแหละเขาได้ทำเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมาตัว
อืม
siamstarter.com เอาไว้ให้เราสมัครตัว Nostr address ให้คนใน commu ได้ใช้งานกัน
อืม
เดี๋ยววันนี้ จะพาสิ่งที่ทำที่มันดูยากๆให้มีใช้งานง่ายๆแต่
พี่อาร์มจะสาธิตให้ดูเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ แต่จริงๆถ้าจะทำเองตามถ้าใครมีโดเมนเองก็ทำตามที่น้องหลามได้พูดไปตอนต้นนะนั่นแหละคือเป็นการ
โอเคเลย
verify ตัว เราเองกับเว็บไซต์ส่วนตัวเนาะอันนั้นสำหรับ คนที่เป็นทางการอ่ะแบบบัญชีทางการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอยาก verify ว่าตัวเองถูก ถ้าฝั่งแพลตฟอร์มเดิมอ่ะเราก็ต้องเสียตังค์รายเดือนให้กับผู้ให้บริการใช่ไหม
อาใช่
ฝั่ง Nostr เราก็ทำแบบน้องหลามบอกอะเพื่อ verify ตัวเองว่า เรากูตัวจริงนะแล้วคนอื่นอ่ะไปเอาของเราไปใช้มันก็ไม่ได้ขึ้นเพราะมันผูกกับ npub ของเราอะไรเงี้ย
อืม อืม ต่อให้เอาชื่อเราไปใช้ก็แต่ว่ามันมีตรงนี้เป็นตัว verify อยู่
ใช่ครับ
โอเคครับผม
ต่อให้เขาเอา Nostr address ของเราไปใส่ สมมุติว่า เอ๊ะ เราผูกกับ npub 24 อย่างเงี้ย แล้วไออีกบัญชีหนึ่งอ่ะ ซึ่งขึ้นต้นด้วย npub 42เงี้ย เอาไปใส่ มันก็ไม่ได้ขึ้น มันก็จะขึ้นติ๊กถูกแค่ตัว npub 24 อะไรเงี้ย
อ๋อครับผม get ครับเรามาดูการสาธิตกันเลยดีกว่า
เบื้องต้นเราคุยกันเรื่องของตัว Nostr Extension แล้วใช่ไหม ข้อดีของสยาม Nostr สามารถใช้ Nostr Extension ได้ คือถ้าเรามี Nostr Extension อยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ก็ล็อกอินด้วย Nostr Extension โดยที่เราไม่ต้องกรอก
ครับ
npub หรือใครไม่มีใน Nostr Extension ในเครื่องอยากทำง่ายๆ ใส่ npub ได้ครับ ก็ไปที่ Client ที่เราใช้งานเนาะ เข้าไปที่โปรไฟล์ไป copy npub มาปุ๊บเอามาวาง ตึ๊บ และให้เราตั้งชื่อ เราตั้งว่าอะไร
Done
มันจะใส่ได้ไหมเนาะ
ลองไม่ลองไม่รู้
อ่ะ
ได้ไหม
อันนี้แสดงว่าใช้ได้
ได้
แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเราสามารถใช้เป็น Lightning Address ได้ตัวเดียวกัน แล้วก็เปิดปุ๊บ เราก็เอา Lightning Address เรามาใส่ คราวนี้ตัว Lightning Address กับ Nostr Address ก็จะเป็นชื่อเดียวกันแล้ว เขาทำบริการแบบนี้ให้ด้วย แต่วันนี้เรา
อืม
ไม่ไปถึงขั้นนั้นเนาะ ก็เอาแค่นี้พอ
อืมครับ
สมมติ อ่ะ กดสมัครปุ๊บ โอเค
Done
เรียบร้อย ใช้ได้แล้ว แล้วเราก็เอาไปใส่
ไหนลองดูซิอ๋ออ๋อใส่ตรง NIP 05ใช่ไหม NIP 05ก็คืออันนี้แหละ
ใช่ครับ
Nostr address ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือเป็นเหมือนตุ่ม Verify ที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อ ชื่อมันผิดแกมมาเหรอ นั่นไง Notarial มันจะไม่ให้มีผิดแกมมา ใช้ได้ เดี๋ยวลองเปลี่ยนชื่อ เนี่ย เราเจอกันสดๆเลย
อาไม่งั้นไม่ลุ้นนี่เออ
เราสามารถมา edit ได้นะ ก็ล็อกอินด้วย extension ไปปึ๊บ เรียบร้อย
ปึ๊บอีกรอบหนึ่งอันนี้ take 2
copy text 2
Username อยู่ดี
รอบนี้ได้แฮะ
ใส่มั่วๆไปก็ได้ มันไม่ display อยู่ดี แค่เวลาคน add
นะได้แล้ว ขึ้นแล้ว
อา มีติ๊กถูกแล้ว เรียบร้อยนะครับผม เป็นไงครับวันนี้
ก็เนี่ยแหละ
พี่อาร์ม พี่หลาม
จริงๆคืออ่ะเดี๋ยวกลับมาที่ตัวของ siamstarter.com ก่อนเนาะ
ครับผม
ก็จะมีว่าตะกี้ที่เราสมัครตัว Nostr address ไปแล้ว และเราอยากแก้ไขตะกี้ก็มี fail ต่อหน้านะเพราะมันมีเขาเรียกอักษรพิเศษด้วยอ่ะเพราะบาง client มันจะไม่รองรับตัวอักษรพิเศษ อย่าง Nostr อ่ะชัดเจนว่าไอตัวถ้าเป็น username ด้วยมันจะไม่รองรับตัวอักษรพิเศษ มันก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขอย่างเดียว ก็เลยไม่สามารถใช้งานได้
อืม
อันนี้เราแก้ไขชื่อเรียบร้อย ก็วิธีแก้ไขก็คือล็อกอินแก้ไขได้ด้วย npub เราเอ้ยด้วยบัญชีเราอะอย่างอันนี้เราเป็นบัญชีที่เราล็อกอินไว้ใช่ไหมเราก็กดล็อกอินเนี่ยมันจะขึ้นหน้าแก้ไขแบบเนี้ย เราก็สามารถแก้ไขได้
อืม อืม เปลี่ยนได้
ใช่ครับ ใช่ สามารถแก้ไขชื่อ Nostr address ได้ แล้วก็พอติ๊กถูกแล้วเอยพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นติ๊กถูกอย่างนี้ก็คือ verify ตัว siamstarter.com ผูกกับ npub ตัวนี้อันนี้ใครเอาของเราไปใส่มันก็ไม่สามารถใช้งานได้
ก็วันนี้มี 2 เรื่องนะ ก็คือ Nostr Extension
ครับ
กับ Nostr Address นะครับผม
ใช่
หรือก็คือ NIP ที่ 5 นะครับผม NIP 05
NIP 05
การพัฒนา Nostr ที่ 5 เรียกงี้ได้ไหม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อไปเราจะมาสอนกันในเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ